ธรรมบทภาค 6 ปิยวรรควรรณนาเรื่อง นางวิสาขาอุบาสิกาข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเจตวันทรงปรารภนางวิสาขาอุบาสิกา ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าเปมะโตชายเตเป็นต้น นางวิสาขาโศกถึงนางสุทัตตีที่ทำการะ ได้ยินว่านางวิสาขานั้นตั้งกุมาริกาชื่อว่าสุทัตตีผู้เป็นธิดาของบุตรไว้ในหน้าที่ของตนให้ทำความขนขวายแก่ภิกษุสงฆ์ในเรือนโดยสมัยอื่นกุมาริกานั้นได้ทำกาละแล้วนางวิสาขาให้ทำการฝังสรีระศพนางแล้วไม่อาจจะอดกลั้นความโศกไว้ได้มีทุกข์เสียใจไปสู่สำนักพระศาสดาถวายบังคมแล้วนั่งณส่วนข้างหนึ่ง พระศาสดาตรัสอุบายระงับความโศกลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับนางว่าวิสาขา ทำไมหนอเธอจึงมีทุกข์เสียใจมีหน้าชุ่มด้วยน้ำตานั่งร้องไห้อยู่ นางจึงทูลข้อความนั้นแล้วกราบทูลว่าพระเจ้าข้านางกุมาริกานั้นเป็นที่รักของหม่อมฉันเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวัดบัดนี้หม่อมฉันไม่เห็นใครเช่นนั้น พระศาสดาวิสาขา ก็ในกรุงสาวัตถีมีมนุษย์ประมาณเท่าไหร่ วิสาขาพระเจ้าข้าพระองค์นั้นแหละตรัสแก่หม่อมฉันว่าในกรุงสาวัตถีมีชน7 โกฏพระศาสดาก็ถ้า ชนมีประมาณเท่านี้เท่านี้พึงเป็นเช่นกับหลานสาวของเธอไซ เธอพึงปรารถนาเขาหรือ นางวิสาขาอย่างนั้นพระเจ้าข้า พระศาสดาก็ชนในกรุงสาวัตถีทำกาละทุกๆวันมีประมาณเท่าไหร่ นางวิสาขามากพระเจ้าค่ะ พระศาสดาเมื่อเป็นเช่นนี้ เวลาที่เธอเศร้าโศกก็จะไม่พึงมีมิใช่หรือ เธอพึงเที่ยวร้องไห้อยู่ทั้งกลางคืนและกลางวันทีเดียว นางวิสาขายกไว้เถิดพระเจ้าข้าหม่อมฉันทราบแล้ว ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับนางว่าถ้ากระนั้นเธออย่าเศร้าโศกความโศกก็ดีความกลัวก็ดีย่อมเกิดแต่ความรักดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่า ความโศกย่อมเกิดแต่ความรัก ภัยย่อมเกิดแต่ความรัก ความโศกย่อมไม่มีแก่ผู้พ้นวิเศษจากความรักภัยจักมีแต่ไหน แก้อัดบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าเปมะโตความว่าเพราะอาศัยความรักที่ทำไว้ในบุตรและธิดาเป็นต้นนั่นเอง ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แลเรื่องนางวิสาขาอุบาสิกาจบ